เอาละครับขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับ Mr. Primeไซเบอร์ตอนวันนี้เราอยู่ในเกม Demon Slayer นั่นเองใช่แล้วครับก่อนที่จะไปดูนั้นอย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปให้พวกคุณดูและทำให้ผมถึง20,000 sub ด้วยนะนั่นก็ไปเริ่มกันเลย let's go มา ฮึบ โอเคเริ่มมาที่เราจะได้ เนซึโกะกับ ทันจิโร่นะส่วนเซนิสึผมดูโฆษณาเอานั่นแหละ เกมนี้ก็จะเป็นแนวต่อสู้กับอสูรนะครับใช่นั่นแหละถ้าอยากได้ตัวละครอื่นก็ไปฟาร์มเพชรกับฟาร์มทองเอานั่นแหละ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะไว้ให้เราอัพโอ้โหเสาหลักไฟกูแพงจังวะนั่นแหละชึบอิโนสเกะพันเพชร ไม่รู้เป็นเพชรหรือเปล่านะนั่นแหละ โอเคโอ้ แม่งมีแต่ตัวแพงทั้งนั้นเลยช่างแม่งกูไม่สนกูจะเล่น มาก็จะมี2โหมดนะโหมดนี้ผมเล่นได้ยังวะ โอเคเล่นได้แล้วมันก็จะเป็นโหมดที่เราต้องไปชิงอันดับหนึ่ง โอเคส่วนโหมดนี้คืออะไรโหมดนี้ก็คือต่อสู้นั่นแหละเหมือนเดิมตามด่าน แล้วก็จะมีบอสมาให้แต่ละด่านนั่นแหละเล่นด่านนี้ก่อนโอ้มีอสูรแมงมุมด้วยแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะนั่นก็ไปเริ่มกันเลย มา เริ่มมา ถอยทันจิโร่จะลุยบนพระเอกมาไออสูรมึงมาเลยอ๋อปล่อยพลังได้เหรออ๋อมันปล่อยอติอ้อยจะตายเอา มึงจะมัวแต่พูดดิวะอ้าวได้นะกูไม่พูดนะกูจัดหนักเลยแล้วกันมานวาลีมาฮึบฮึบตายตาย ฮึบมา มาเมื่อกี้มึงเนี่ยสักเกือบตายเลยตายจริงว่ะเฮ้ยไม่ตายกูลุกขึ้นมาได้ฮ่ากูหลอก เฮ้ยมันแยกร่างได้มาขบวนท่าที่หนึ่ง พูดมากว่ะมึงเจอกูมากูจะปกป้องเนซึโกะจังเองมาเข้ามาเลยไอหัวปลาหมึกอ้าวไอหัวร้อน ฮึบมากูลุกขึ้นมา มาอสูรแมงมุมต้องเจอกับเนซึโกะมา มึงเจอนี่ ตาย ไม่ตายวะโอ้โหเฮ้ยหลบได้โว้ย มามึงเจอหัวโขกหน่อยมา ฮึบเรียบร้อยอสูรแมงมุมเดี้ยง ไทจิโร่กูกากจังวะ ช่างแม่งเถอะนั่นแหละก็จะเป็นประมาณนี้เราจะได้รับกล่องเป็นจิ๊กซอว์ดูดิเราได้ตัวอะไร โอ้ เสาหลักเทนเสาหลักเสียงเทนเงินบุรุษสามเมียนั่นแหละ ชึบ ได้เงินมาเยอะเลย ชึบโอเคแต่อยากได้เพชรมากกว่า โอเคสามารถอัปเกรดได้ใช่ไหมโอเคอัปเกรดให้น้องเนหน่อยแล้วกันเนจะได้เก่ง โอเคต่อไปให้อัปเกรดให้เซนอิสึหน่อย โอเคแล้วก็อัปเกรดให้ทันจิโร่หน่อยเพราะทันจิโร่ไปไวมากเมื่อกี้โอเค ตังหมดช่างแม่ง โอเคเล่นไปเล่นด่านนี้ดีกว่าด่านนี้น่าจะสนุกโอเคไปเริ่มกันเลย let's go โอ้สำหรับโอบไดเฮียไอสัตว์ ทันจิโร่มึงมังอาจมายุ่งกับเมียกูเหรอนะมึงสู้กับเนสโกะกูก่อยแล้วกัน มา มึงเจอกับน้องเนกูหน่อยคนอย่างมึงไม่ต้องถึงพี่กูหรอกมา ตายแล้วมึงเสาหลักงูหวงเมียนักหวงเมียหนาชิบหาย มาตาย มา ฮึบ มามึงเจอหน่อย มาตายซะ ฮึบมา เรียบร้อยครับมา ฮึบมองเจอนี่หน่อยท่าไม่ตาย มา เรียบร้อยชนะน้องเนตัวเดียวก็สบาย หวงเมียรักหวงเมียหนาไอ้เหี้ยโดนตีไปซะมึง มา โอเคดูดิเราจะตัวต่อไปเราได้เจอกับใครโอ้ยเหี้ย ซาดิมิไอสัตว์ มา มึงเหรอจะแทงน้องกูอ่ะเข้าหน้ามา แทงน้องกูวันนี้มึงไม่รอดแน่ มา ไอ มา ตายตายซะเสาหลัก เสาหลักลมหรือเสาหลักอะไรช่างแม่งกูไม่สนหรอกเว้ยมึงจะเป็นเสาหลักไหนฆ่าหมด มา เอ้ยผ่านวาเลยตาย กูตายยากจริงๆสมแล้วที่เป็นเสาหลักเฮ้ยมา เฮ้ยมา อย่าเฮ้ยฟันไม่เข้าเลยวะเอาเอ้ย เฮ้ยอย่าประมาท มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาดิไปกินปานมาเลย เอ้ย เอ้ยจ้าเอ้ยเรียบร้อย มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยร่างนี้โหด อุ้ยมา อุ้ยมา ตายยากจังวะ เฮ้ย โอ้โหสมแล้วที่เป็นเสาหลักโคตรแข็งแกร่ง นี่เหรอเสาหลัก มัวแต่พูดนะมึงทันจิโร่ เซนจัดการดิเฮ้ย โอ้โหโอ้โห หมู่บ้านไม่ใช่ดิ การสั่งสอนเสาหลักมึงอัดสักกูยับเลยนะมึงมา แต่ที่สึกกูล้างแค้นแล้วแม่ง การสั่งสอนเสาหลักมึงเอาสักกูเละเลย โอเค เฮ้ยเอาละแชมป์จะเป็นใครไม่ใช่แชมป์ดิอ้าวเซนิสึโอ้โหสู้กับเซนิสึ น้ำเปลี่ยนเป็นน้องเนแล้วกันมา จะกระทืบหัวให้ดู โบเลยโหเสียงโคตรแมนเลยเนสโกะกู ตาย มา กระทืบ โอ้โหทำไมรู้สึกว่าเนซึโกะมันโจมตีบอลจังวะอุตส่าห์อัปเกรดไปแล้ว ตาย โอ้ยไม่ตายวะเอ้ยหลบได้เหรอ ฮึบอึบอึบไม่เรียบร้อย ตายตายตายเอ้ยไม่ตายวะเอ้ยเฮ้ยโอ้ยสู้โคตรนาน ตาย ว้ายหัวปลาหมึกอ้อ เฮ้ยไม่ เฮ้ย มึงตัวปลอมมึงบังอาจมาฆ่าเมียกูกูไม่ชอบด้วยตอนที่กูแต่งหญิงว่ะ ต่อให้โตกูจะเป็นแต่งหญิงก็เหอะเจ็บเจ็บ โอ้ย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 โอ้โหเฮ้ยทันจิโร่ความหวังเดียวของหมู่บ้านความหวังเดียวของหมู่บ้าน เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยกูมีเพชรอ้อ กูมีเพชร กูมีเพชรตายซะมึง ว้า มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด เฮ้ยเย้โอ้ย เย้ มา มา โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยมันกันได้ว่ะกูกันได้ดีว่ะ เฮ้ยเย้ กูจะตายรอบสองไม่ได้ เอ้ยตายซะตัวปลอม กว่ากูจะฆ่ามึงได้เวน โอเค โอ้จาก100เดียวกูเหลือ70โอเคมาตัวบอสโอ้กิวทาโร่ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วไง มา เจอกับน้องเนกูหน่อยมา ได้ข่าวว่าพี่น้องเหมือนกันไม่ใช่เหรอ มา เฮ้ยตายแล้วมึง โอ้ยโอ้ยทำไมโอ้โหมันแข็งแกร่งโอ้ยโอ้ยไม่ใช่เล่นๆแล้วมาต้องตั้งใจเล่นมา เฮ้ยมา กูจะอัดมึง เฮ้ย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 นั่นก็เปลี่ยนมันเฮ้ยเฮ้ยไม่ เฮ้ยเนี่ยเปลี่ยนใส่นี่สึมา มึงทำไรอะไรแฟนกู มา มึงตาย แม่งญาติเลิงลมมึงเอาสักกูยับเลย เฮ้ยมา เอาสักกูยับเลย ตาย มา เอ้ย มา กิวทาโร่มึงบังอาจมาทำเสาหลัก มือขาด ตายเราสู้เขาไม่ไหวจริงๆทุกคน เราสู้เขาไม่ได้ เพราะว่าเราต้องขาดเสาหลัก